วันนี้เราจะมาขับรถเล่นกันครับผม มั้ง เอ้ยเกิดอะไรขึ้นนะ
เออ รองเท้ารองเท้ามันหิวเมื่อกี้ก็เลยกาบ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 
ไหน
นี่ ไม่ไม่กาบแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่เป็นไรไม่ต้องจับก็ได้
อันนี้คือแบบล็อกถาวรไหม
ล็อกถาวร คือถอดรองเท้าไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปจัดเดี๋ยวไปจัด
เดี๋ยวเดี๋ยวฮาร์เลย์จะโดดโชว์
โดดโชว์
ไหนโดดโดดโชว์สิ อ่า
แน่น่โอเคครับวันนี้ก็ได้ <laughs> ได้มาถ่ายวิดีโอที่สนามแล้วก็เราก็จบวิดีโอแค่นี้นะครับ
ครับผมครับก็ได้
<laughs> ก็ได้
โอ้ ว่ารถคันนี้นี่คือสิบกว่าปี
อืม
เพื่อเผื่อฮาร์เลย์ขี่สักสองรอบไม่น่าจะพังคาตีนฮาร์เลย์
น่าจะรถไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เต็งก็ไม่ต้องรีบมากนะเต็งอย่าขี่เกียร์ต่ำสิ
มันมันไม่รีบไม่ได้
ไม่ฮาร์เลย์เขาขี่เกียร์สูงๆเอาอย่าอย่าขี่เกียร์ต่ำรถจะได้ไม่พัง ก็คือแบบต้องใช้ความเร็วเข้าโค้งไปเลยอ่ะ
แรงโน้มถ่วง
ห้ามใช้ engine เลยนะ
challenge นะพี่โอเค
เออได้ ตรงนี้ได้เนินชุดฮาร์เลย์โดดได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวไปไปถ่ายไปถ่ายฮาร์เลย์ฮาร์เลย์ โอ้ไปแล้ว เหมือนสนุกอะอยู่คนเดียวอะ <laughs> ดีครับพี่ แล้วคือไปโดดสักไกลเลยอะ แล้วคนตามถ่ายสิเหนื่อยอะคนขับมอเตอร์ไซค์ไม่เหนื่อยหรอก มาอย่างนั้นเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นวัยรุ่น
อ่า รถมัน ไม่ค่อยดี แต่ว่าคนคนมันไฟแรงเกิน รถก็เลยไม่ไม่ไหว
เอ
บวก
อ
รองเท้าหิวแล้ว
อีกแล้ว
อีกแล้ว
เอาไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
เออ อันนี้น่าจะได้
อ๋อก็คือรองเท้าหลุดเหมือนเดิม รองเท้าหิว ดี ไอ วาย นี่มันจระเข้นี่หว่า
Baby shark ดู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  baby กูโดดตรงตรงใหญ่สุดอะตรงกลางหลังต้นไม้นู่น
อันไหน
หน่อยไม่เกะกะผูกโบไหม เออ ง่ายๆอ่ะ
เรียบร้อย ลุย ไว้ไปขอ ขอเขาขี่มอเตอร์ไซค์ได้ด้วยวะ โอเค เราต้อง <laughs> ไปรอก่อน ไม่งั้นไม่ทัน Look at that face. Let's go. เหมือนมาเดินเล่นอะ <laughs> เหมือนมาเดินเล่น แต่สวยนะ โอ้ shit ไปแล้ว ไปแล้ว Yo shit. Where the fuck is he? Damn, bro. เหมือนวิ่งตาม วิ่งตามรถแข่ง Oh shit. What the fuck? What the fuck am I doing? Just watching? Damn, bro, he's good. Fucking good. Bro. จะบอกว่าขับรถเหนื่อยมาก <laughs> ไม่ใช่อะไร วิ่งตามคนขับรถเนี่ยเหนื่อยมาก โคตรแรง
สามร้อยซีซี
สามร้อยโย
สามร้อยซีซีสองจังหวะสามร้อยซีซีสองจังหวะหกร้อยซีซีสี่จังหวะโอ้
Look at his face.
เหนื่อย
Bro.
เหนื่อยขนาด โอ้ย
สุดยอด
ควันขึ้นปะ เออ
Crazy.
เออ โอ้เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อย
และนี่ก็คือสภาพของคนเท่เมื่อกี้นะครับ <laughs> You good, bro?
เออเอา I'm good. I'm good.
I'm good.
Uh, we right.
Bruh.
เหนื่อย เหนื่อย รถหกร้อยซีซี เออเพิ่งกลับมาขี่ด้วย ก็สมควรอะ <laughs> ต้องออกกำลังกาย
เอา แล้วไอ้นี่อีกรอบไอ้เนี่ย
ฮะ อันนี้ก็ร้อยห้าสิบซีซี อันนู้นหกร้อย
เหนื่อยแทน เหนื่อยแทน เหนื่อยก็วิ่งนี่แหละ
วิ่งตามไม่ทันด้วย
เออ วิ่งตาม
จะได้จะได้ถ่ายช็อตให้ทัน
เออ จะได้ถ่ายช็อตสวยๆ
เออ
กูถ่ายทั้งแบบโทรศัพท์กับกล้องเนี้ยด้วยกันเฮีย
เออ เออ
แต่มันมันโอ้ย จะบอกว่าตะกี้ผมเพิ่งไปลองมา แขนคือตอนนี้แบบระบม เส้นบมแบบตึงอะโคตรตึงเลย ดูดิ ทุกคนจะเห็นว่ามันตึงมาก มันต้องแบบเร่ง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  ข้างนี้ก็จะแบบบีบคลัตช์ คือเป็นกิจกรรมที่โคตรมันแล้วก็โคตรหวาดเสียว จริงๆ
เฮ้ย เฮ้ย ฮะ ครึ่งชั่วโมงบวกสองแลบ <laughs> ขับไปเลยครึ่งชั่วโมงแล้วก็บวกอีกสองแลบ
First time เอ๊ะมือ
เอ
มืออ่อนเลยโย
โอ้ ปั๊มหมดเลยปั๊มแข็งหมดเลย
เอ้า เชี่ยกลับไปที่ต้องนี่แน่ๆ
เออ ล้าวเลย
โอ้ยเปื้อนหมดเลย ไม่เป็นไร สนุกดี มือแบบไม่มีแรงกำแล้วอะกำมือนี่ไม่ได้แล้ว เอ้ยไม่เมื่อยมือเหรอวะ เออ เออ <laughs> พุ่งนะ เออ
ไม่สตาร์ทละเข็นดีกว่า
กลับไปผมว่า ต้องพักแน่ๆแต่ยังพักไม่ได้เพราะว่า เราต้องไป สังสรรค์กับเพื่อนๆอยู่ ธรรมดาเนาะวัยรุ่น <laughs> แต่เดี๋ยวเดี๋ยวผมโชว์วิดีโอที่ <laughs> ผมลองขับนะแต่ไม่เท่หรอกไม่เท่หรอกเพราะว่าผมก็ไม่แข็งไม่เคยโดดด้วยเคยขี่แต่ในป่าแต่ถ้าโดดๆนี่คือไม่เคย แต่ก็ไม่เป็นไร สนุกดี ถ้าใครอยากลองก็ ระวังด้วยนะอันตรายนะโคตรเสียวอะแต่ละเนินนี่คืออืมอืมสุดเฮ้ย สุดยอดมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกัน อีกที่หนึ่งแล้วกัน ตอนนี้ ขอพักก่อน เป็นไงบ้างวันนี้เป็นไงบ้างความรู้สึกวันนี้
วันนี้กลับมาขับรถครั้งแรกวันแรกก็ เหนื่อยชิบหาย
เฮ้ยแบบ
เหนื่อย
ขับรถไปตั้งสองคันนะคุณเนี้ย
ใช่เมื่อกี้ขับขับถ้าสี่จังหวะก็หกร้อยซีซี
ผมแค่ขับไอ้ตัวนี้ก็ สุดยอดละมือนี่สั่น
ปั๊มปั๊มหมดอะ
เออ
แขน
ดูดิดูดิ
แขนแต่ละคนปั๊มหมด
คือแข็งโป๊ก
นี่ก็โป๊ก
โป๊กเลย
โป๊กโป๊ก
ตอนมานี่คือน่วมนะ <laughs> พอตอนกลับนี่คือแข็งโป๊ก
ตอนมานี่คือห้าวโอ้อยากลองของพอโดนปุ๊บ <laughs> แต่ละคนเป็นเป็นท่า
คือแบบ มือกำไม่ได้แล้วอะ ไม่เป็นไรสนุกมากวันนี้ thank
วันนี้สนุกมาก
thanks for Harley
Yeah bro
แบบผมชอบมากเลยเรื่องมอเตอร์คง Motocross เนี่ยปกติก็ขี่ในป่าไงไม่เคยขี่มาโดดนี่ก็เซียนโดดเลยที่หนึ่งที่หนึ่งระดับประเทศ ใช่ปะ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนไม่
อ่ะเมื่อก่อนตอนนี้ด้วยแหละเห็นละทุกคนน่าจะเห็นละว่า ขับเก่งขนาดไหน
ถ้าถ้าได้นี่ขอขอสปอนมามา มาจ่ายค่าแข่งหน่อย
เออขอสปอนเซอร์
ขอสปอนเซอร์
ขอสปอนเซอร์ลงช่องก็ด้วย ขอสปอนเซอร์ลงช่องด้วย
นักแข่งเก่าครับขอขอกระทิงแดงหน่อย สปอนเซอร์กระทิงแดงนี่เหรอ
Red Bull มาสปอนเซอร์เนาะ Red Bull Thailand เนี่ยเนาะ
เออ สปอนเซอร์เอ้ยสปอนเซอร์
เอ้ยสปอนเซอร์สปอนเซอร์ไม่ได้สปอนเซอร์สปอนเซอร์ไม่ได้สปอนเซอร์
วิดีโอนี้ไม่ได้สปอนเซอร์โดยสปอนเซอร์นะครับแต่ว่าผมอยากให้สปอนเซอร์มาสปอนเซอร์ผมครับ
โอเคผมว่าคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บาย วันนี้นะหนึ่งสองสาม
อ่าฮะเดี๋ยววันนี้เหรอ
วันนี้ เอากันเริ่มฮาก่อนก็ได้ฮาแล้วก็วันนี้เราจะมาขับรถเล่นกันครับ
เออ โอเคโอเค
โอเคหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม อ่า วันนี้เรามาขับรถเล่นกันครับ
วันนี้เราจะมาขับรถเล่นกันครับผม มั้ง
เออ
<laughs> yeah.